สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ตนะครับ จากบริษัทที่ปรึกษาการลงทุนนะครับ BMK Wealth นะครับ ก็ให้บริการในการแนะนำการลงทุนในหลักทรัพย์ทั่วประเทศไทยนะครับเพื่อนๆครับในห้องนี้นะครับ มีใครบ้างครับที่ คิดว่าอยากจะให้เพื่อนสมาชิก บอกต่อธุรกิจไปถึงบุคคลภายนอกมาครับ ขอดูมือหน่อย ยกทั้งห้องเลยนะครับ มีใครบ้างครับที่อยากจะให้บุคคลภายนอกเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะให้เราเนี่ยติดต่อโทรออกไปบ้างครับ ให้บุคคลภายนอกอยากให้เราโทรออกไปครับอยากให้ได้ทั้งห้องเลยนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำความเข้าใจคำอยู่ 2คำนะครับ ก็คือคำว่า lead และคำว่า ref นะครับคำว่า lead เนี่ยเราอาจจะเข้าใจเป็นอย่างดีแล้วนะ เพราะว่าเราเนี่ยได้ แนะนำผู้มุ่งหวังนะครับ แล้วก็เข้าไปแนะนำสินค้าและบริการใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็อาจจะต้องคาดหวังนิดนึงว่าเราอาจจะต้องเดาว่าเขามีความต้องการจริงหรือเปล่านะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดเราใช้วิธีการ ref นะครับ referral หมายถึงการที่เราแนะนำนะครับบอกต่ออย่างโดยตรงนะครับ โดยบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถ convert นะครับจากผู้มุ่งหวังกลายเป็นลูกค้าของเราได้ทันทีเลยนะครับในห้องนี้นะครับ มีใครบ้างครับเคยมีประสบการณ์อย่างนี้ไหมครับ ก็คือแนะนำให้โทรไปหากัน พอยกหูโทรปุ๊บเกิดอาการเป็นไงครับ คือบ้งไปเลยนะครับ คือโทรไปปุ๊บลูกค้าไม่กล้ารับโทรศัพท์หรือว่าโทรไปแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็คือมันเกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ได้คัดกรองความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริงก่อนนะครับ แล้วก็วิธีการแก้นะครับก็คือก่อนจะไปแก้นะครับ ก็คือเราจะต้องศึกษาความต้องการของบุคคลภายนอกนั้นก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทำไม่ดีเนี่ยเราอาจจะทำให้เราไม่มีความน่าเชื่อถือเลยก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นการเสียเวลาด้วยนะครับ ทั้งตัวเราแล้วก็บุคคลภายนอกแล้วก็เพื่อนสมาชิกด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมีคำแนะนำนะครับในการ สร้าง reference ที่ดีนะครับ ก็คือขั้นที่ 1 เราจะต้องฟังนะครับ ฟังสิ่งที่ลูกค้าภายนอกต้องการรวมถึงฟัง looking for ของเพื่อนให้ชัดๆนะครับทำความเข้าใจให้ดีๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือบอกกับบุคคลภายนอกไปเลยนะครับ ว่าเรานะครับมีความรู้จักนะครับกับบุคคลที่สามารถ ทำสิ่งที่เพื่อนภายนอกของเราต้องการได้นะครับ แก้ปัญหาให้เขาได้นะครับ บอกไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเคยใช้บริการนะครับ เราก็จะพูดถึงประสบการณ์ในการใช้บริการกับบุคคลภายนอกไปเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีการแลกขอนำบัตรนะครับ เพื่อที่จะเอามาติดต่อกับเพื่อนสมาชิกนะครับ อาจจะแลกไลน์ก็ได้นะครับ และข้อ 5 นะครับ เราจะต้องมีคีย์สำคัญก็คือให้เราถามเพื่อนภายนอกไปเลยนะครับ ว่าขออนุญาตให้บุคคล สมาชิกของเราเนี่ยติดต่อไปได้ไหมนะครับถ้าเกิดเขาตอบว่าได้นะครับ เราก็กลับบ้านมาแล้วก็คีย์สลิปได้เลยนะครับ เราก็จะมอบให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ได้มีการส่งมอบ ref แล้วครับ แล้วก็รับ ref ที่ดีนะครับ แล้วก็ปิดยอดธุรกิจด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ